มาแล้วค่ะน้องๆ มาดูแนวทางของเราต่อ วันพรุ่งนี้นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย ใครไม่ชอบก็ผ่าน ใครชอบก็ตามนะคะ นี่แค่แนวทางนะคะ ขอให้น้องๆเข้ามาดูหน่อยนะคะ พี่ทำเสร็จแล้ว โอ้ยกว่าจะเสร็จกี่ทุ่มนี้อยู่นี่ 4 ทุ่มค่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จเนาะน้องๆเนาะก็ดูโน่นนี่นี่นั่นพักยกแล้วก็ทำต่อ โอ้ยขอให้รวยๆปังๆพรุ่งนี้นะ ขอให้เข้าสามตัวเหอะนานแล้วเนาะสามตัวแตกไม่สามตัวไม่ค่อยแตกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นความจริงได้เถิด นะคะน้องๆตามนี้ค่ะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีโชคดี ค่ะตามนี้นะคะ ใครเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องๆทุกคนรักทุกคนนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจทำอะไรต่อ เนาะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ รวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ